สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีด้วยจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกคน ขอบคุณทุกตาการติดตามนะคะ มาเยี่ยมสวนน้ามื้อนี้พี่น้อง ข้างอันสวน ข้างสวนน้าแปงเนี่ยละใกล้กัน หมูป่าหมูกี้พี่น้อง หมูป่าหมูกี้ กินผักกินหญ้าบ่ได้ให้อาหารยาก น้าแปงว่าสิมาเบิ่งอัน น้าเพิ่นตัดอัน หมักบวบ สวนใกล้กันจ้า โอ้อันนั้นสวนยาย อันนั้นคำคู่สะยาย เหี่ยงกันเลยพี่น้อง น้าเพิ่นกำลังสิตัดอัน หมักบวบ ไปเบิ่งนา ผักเกษตรได้นี่เนาะ เบิ่งหมักแตง ยังบ่สุก ส่วนน้าก็เฮ็ดคือกันพี่น้อง เราก็หาของไปตลาดคือกัน ตัดหมักบวบไปตลาดอ๋ออันผักเกษตรบ่นี่ อันนี้หมักแตง อันนี้ก็ยังบ่สุกยังบ่หอม เครื่องหมักบวบแล้วคักๆจนได้กลมไปมั้ง ปลูกคือของยายเลยอันนี้ยังบ่ได้บ่คือบ่ตัด เอาแบบเม็ดบ่ ตัดแบบเม็ดคือยายพี่น้อง
หน่วยใหญ่มัน หน่วยน้อยมัน นั่นได้
ไปตลาดบ่ โอ้จนได้กลมอ๋อผักเกษตรงามแท้ โหมีแต่ป้าผักเกษตร อันนี้ก็ผักเกษตร ป่าผู้ผู้น้องอยู่ ป่ายังปลานิ่นบ่ โอ้ฮ้อนได้มือในฝนบ่ตกลมแท้ๆ ไปพี่น้อง ตามไปดูเลยอ๋อ
ควายกูมันนั้นนั่นไปอีกแล้ว
อ๋อมักซิดาคือบ่ห่อมันสะ ฮะ คือบ่ห่อมักซิดา ผู้ สี่ผู้บงนี่บ่ห่อมันเลยมันก็บ่งามแล้ว มักแต่งก็นอนโคลูโคโลอยู่พี่น้องเบิ่งผู้ มักซิดาตั้งบ่ห่อมันดอกมันก็บ่ได้หลายปานใด
อย่าบอกควายกูไปอีก ควายกูพา
เบิ่งผู้ ถ้าห่อนี่งามระเบ้อนี่ฮะ เนาะพี่น้อง ผู้คือหมกบวบเพิ่นอ้อมมัน อ้อมสระหนึ่งพี่น้องเบิ่งผู้คักแท้ มักแต่งก็นอนคลุโคโลอยู่ บวบกระดกดก มักบวบดกดก อ๋อหมูหุงเพิ่นกะผู้ หมูหุงกระดก มีแต่อันดกดกพี่น้องดกปานของยาย ผู้มักแต่งก็ยังบ่สุกบ่นอนครูโคโลอยู่คือบ่เก็บ
จะ
มันบ่หอมบ่เออมันอันนั้นละได้ล่ะมันนิ่มละได้ล่ะนี่
เอานั่นไหม
บ่ คำบ่ได้อยาก <laughs> คำบ่ได้อยากแล้วล่ะ
อย่างแล้ว
เสื้อ
เนี่ย
ไปตัดแล้วแม่ ยังบ่พอหากตัดได้ซ้ำนี้
อืม
ผู้มักแต่งก็นอนโคลุโคโลอยู่ แตงไทย
นาลินไปใส่มามา
นลินบ่ออกมานะลินฮะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อหมกบวบเพิ่นห้อยตุลุตุโลนอยู่
ดีค่ะ
สวัสดีป้าลุงเลยนะลินมาเนี่ย พอหาแบบใดอันนี้ฮะ พ่อโจไปส่งบ่
อืม
มักซิดาก็ยังบ่ห่อคือกันเลยนะเปงก็ยังบ่ห่อมักซิดา เสื้อหมกบวบ โอ้ยป้าหมกบวบเพิ่นก็ กินเม็ดบ่ฮะ
จะ จะกินเม็ดก็กินบ่
โห หน่วยอ่อนผัดบ่เอา
หน่วยอ่อนมัน
เบิ่งผู้พี่น้องเบิ่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่จนบ่มีหนทางไป
สองสามหน่วย
อ๋อมักแตงนำบ่
เออ
ท่านเดนมักแตงนี่มีคนมักแตง มักแตงต่
มัน
ำบ่ แตงปนกับมักบวบ ปลูกมักบวบมักบวบพี่น้องมักบวบ บวบขายดี อันได้พี่สั่งมือนี่ได้แกมักบวบ
บวบแล้วก็ ผักหวาน
โอ้ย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 
น้อย
ปอบ่มันเป็นเม็ดแล้วบ่ บ่ได้ตัดซุมือบ่
บ่า สองมือเลยได้บ่ได้ไป บ่าสองมือสามมือเออ
ก็ตะมือเขาเห็นโพ
เมื่อวานนี้บ่ได้ไปปอมไปอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้ไปฝนตกยายก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้มนไปบังผู้มักบวบเพิ่นงามงาม ค้างมักบวบงามหลาย อึบ มักบวบส่งตลาด อืมทางไปแห่งดกผู้ มักแตงก็นอนคุรุคุโรอยู่ อ๋อทางพี่แห่งงามนะดาววงผู้ สามผู้ทางพี่ฮะ มักบวบจ้า มักบวบงามงาม งามก็ของยายอีก โอ้โห นี่หน่วยนี่หน่วยผู้ดี เอาหมดเลย นี่ มีแต่หมักบวบ ควายมาทางผีบ่ฮะ ควายน้อย <laughs> ควายน้อยเฮ้ย
มาน้ำควายกูนี่
จัง
ควายเนาะควายกูเราผัดไปเราผัดลบมา ตัวนั้นซุ่มนะเห็นนั้นควายกูมามันก็มานะ
อ๋อหมักบวบมันนะ ดกอลี ดกอลีอะหรอ โอ้ มีแต่หมักบวบ ค้างหมักบวบอ๋อมักสิดาก็ตั้งสิบ่ห่อมันได้เดี๋ยวนี้ฮะ ดกแท้ๆเบิ่งผู้ ห่อนี่มันก็งามเลยเบิ่นี่ฮะผู้ พี่น้องมักสิดาดกแท้ๆขนาดบ่ห่อมันยังงาม ผู้อ๋อ ตั้งสิบ่ห่อมันอันนี้สึ
ห่อมันผันเนาเลยจอย
เอา กระตัดก้นถุงแล้วเนาะ ของยายหางามแท้ๆห่อฮะ ใส่ปิงๆอยู่ เขาให้ห่อได้มักซิดามันยังเป็นตะกิน เบิ่งฮะ หน่วยนี่มันพอกินแล้วบอกมันตากแดดมันก็เลยเหลือง ทางไตมันยังบ่สุก มักซิดาโดกโดกปอ <laughs> เป็นจุ่มอยู่ โห หมากซิดาอ๋อ ตั้งสิบ่ อ๋อ หักล่ะบ่แต่งมันออกได้เดี๋ยวนี้ฮะเบิ่งให้มันทับกันมันหนาวนี่ มันขี้กันมันหนาวเอาไว้เอาไว้หน่วยเดียวกับพ่อ ว่าแต่อัน <laughs> ว่าแต่ของน้าดาวของเขาก็ของเขาก็ซ้อนกันนี่สะอ่อนเฮ้ยบอกบอก
อัน ตัดสิตัดอันตัวเคยอันมันสีอันพ่อแล้วผัดเอ้า มันพ่อเอาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะเจ้าเนาะ
เออ อันเดียวสองอันฮะ ห่อมันแห้งสีงามแห้งขาวเนียนกว่านี้ ลงผู้ดกแท้ๆมักสีดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาบ่ห่อฮะ โคยุขี้ดินฮะกับผู้พ่อตัดล่ะ โอ้ย ว้าอันนี้สามผู้ สามสาม เป็นจุกเป็นจุกอยู่มักซิดาดกอันนี้ดกกว่าของยายอีก มันดกมันออกอัน มันออกทีละสองทีละสามมันซ้อนกัน
มาหากันกันเนาะ ตายแล้วฆ่าเขา
อันนี้ก็พ่อตัดละหน่วยนี่ฮะ นาดาวนี่พ่อตัดละหน่วยนี่ฮะ
มันหนาว
อ๋อดกแถมักซิดา บ่ห่อมันอันนี้เสือ ผู้อันนี้ก็พ่อแล้วนี่ฮะ หน่วยนี่ หน่วยนี่หน่วยนี่กินเบิ่งด้วยนี่เออขาว
มันพ่อหมดแล้วบ่
อืมกรอบมากเลยเรา มักบวบก็งามมักซิดาก็งาม
ขายอัน ได้กิโลละสี่สิบห้าสิบขายกิโลละสามสิบบาท
คำบอกห่อให้มันงามๆโหย หน่วยมันมันก็งามได้เหรอ
มื้อนั้นก็ได้สามสิบบาท
ของเขานี่ยังห่อบ่แล้วอยู่เมื่อแรงลงมาห่ออีกเนี่ย ห่อได้มือละต้น
มันดกเนาะ
เออมันตกโพด
บ่ได้เอาออกพอมือ
ห่อได้มือละต้น ลงมาห่อผักค้ำบ่ค้ำผัดแดด สี่โมงสี่โมงสี่โมงครึ่งยังลงมา มักสีดากระดกมากอัน มักบวบกระดก มักหุ่งกระดก ไปไล่ควายให้ตายดีกว่า ควายมันสิผ่าเข้าอ่ะ ไปไป ไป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  น้าแป้งขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง น้าแป้งสิอันเอาควายไปกินน้ำให้ตาซะก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย